สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงรายปี 2567 นะคะ ของชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ หรือผู้ที่มี ลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีนี้ก็ดูได้เช่นกัน อย่างที่ปูย้ำกันทุกคลิปเนาะว่าดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ขอให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกปี 67 นี้นะคะก็เป็นปีหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกถึงการอยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะอยากที่จะร่ำรวย อยากที่จะมีการแบบรับจ็อบนอกงานเสริมนะคะแล้วก็อยากที่จะแบบปลดหนี้เคลียร์สินอยากที่จะ ทำงานหนักให้มันเยอะขึ้นเพื่อให้ตัวเองสบายในภายภาคหน้านะคะเพราะปูมองว่าในช่วงเวลานี้หลายๆคนชาวราศีพิจิกนี้น่าจะมีความเครียดความกดดันในเรื่องของการแบบเรื่องของการเงินพอสมควรเรื่องของหนี้สินเรื่องของ เขาเรียกว่าความเครียดนะคะเรื่องของการงานที่ค่อนข้างหนักแล้วก็อยากที่จะแบบมีความสบายมากกว่านี้ นะเพราะว่า มันได้ไพ่ เก้าดาบเข้ามาเนาะพอมันไพ่เก้าดาบเราก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นไพ่ของการที่มีภาวะของความเครียดความกดดันนะคะการนอนไม่หลับการที่มีอะไรที่อยู่ในหัวตลอดเวลานะคะย้ำคิดย้ำทำ มีความทุกข์นะคะ ทั้งปูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การเงินการงานเป็นหลักนะคะ ในไพ่ Four of Swords เข้ามา เครียดจังเลยอะ <laughs> เนาะอดีตที่ผ่านมานะคะมีความเครียดค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นปีนี้ก็มันก็จะเหมือนเป็นปีที่ปลดปล่อยแล้วกันอยากเป็นปีที่ปลดปล่อยอยากให้ตัวเองสบายมากกว่านี้มีความสุขมากกว่านี้นะคะแล้วก็เป็นปีที่มีความชิลๆหน่อย นะคะ เริ่มต้นปีใหม่มันจะเป็นปีของการที่การหนักงานหนักงานเยอะค่อนข้าง ที่จะต้องแบกภาระนะคะหลายคนเป็นเดอะแบกของครอบครัวหลายคนเป็นแบบหัวหน้างานหัวหน้าทีมนะคะมันเลยทำให้แบบมีภาระหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะแต่ว่าด้วยความที่ชาวราศีพิจิกเป็นคนเก่งนะคะมันก็จะผ่านไปได้แบบ ด้วยความเก่งของตัวเองแหละด้วยสติด้วย ความฉลาดนะคะตามประสบการณ์ที่มี ในเรื่องของการเงินก็เป็นปีหนึ่งที่เรียกว่ามีงานเสริมเข้ามาแล้วกันนะคะ มีงานเสริมเข้ามามีรายได้ ทางที่2ที่3เข้ามานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าโชคช่วยเนาะ เพราะว่าเป็นลักษณะของการที่แบบเวลาที่เรามีปัญหาหรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมักจะมีแบบ คนหยิบยื่นความช่วยเหลือเสมอ หรือไม่ก็เป็นลักษณะของการที่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ มีการแก้ปัญหาได้นะคะ เหมือนกับแบบ สวรรค์เขาเรียกว่า เหมือนมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราผ่านปัญหาตรงนั้นไปได้ แต่ว่าทีนี้ด้วยความที่ ฐานะการเงินมันไม่มั่นคงเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าปีนี้อยากเป็นปีที่ดีกว่านี้นะคะ <laughs> อยากเป็นปีที่ปลดหนี้เคลียร์สินได้อยู่อย่างสบายใจนะคะ หลายคนมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆ เหนื่อยตั้งแต่ต้นปี แล้วก็มีความ เหนื่อยมาตั้งนาน เหนื่อยมาตั้งหลายปีแล้วแหละ แล้วก็เหนื่อยตั้งแต่ต้นปี มีความเหนื่อยมากอ่ะ <laughs> ก็เลยอยากจะไป ออกจากอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่อยากอยู่กับใครแล้วนะคะ หมายถึงว่าอยากออกไปปลีกวิเวกไปบวชชีไปแบบ นั่งสมาธิหรือ อยู่คนเดียวขอแบบสงบสงบจิตสงบใจอยู่อย่างสันโดษสักหน่อย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่า เราทุ่มเทอะไรมาเยอะ แต่ว่ามันยังไม่สำเร็จสักทีมันเลยมีความเหนื่อยมีความท้อนะคะ ก็เลยอยากที่จะรีทีฟตัวเอง อยากที่จะไปแบบเรียกพลังจิตพลังใจเข้ามา เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกหลายคนนะคะ จะหันหน้าเข้าทางธรรมกันเยอะในปีนี้นะคะ แต่ก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆ เป็นลักษณะของการที่เข้าไปปล่อยวาง เข้าไปแบบ รีแลกซ์นะคะ หลายคนน้องๆนักศึกษานะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้แบบเดินทางไกลไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดี ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ว่าจะไม่มีแบบไม่ได้ไปยังไงปีนี้ก็ได้เดินทางออกต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในเรื่องของการงานรายละเอียดของการงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ปีนี้ โอ้ยหนักจริงๆ ตาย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  ขอเปิดไพ่อีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งแล้วกัน <laughs> โอ้ตายเลยสำหรับชาวราศีพิจิก หนักนะคะ หนักตั้งแต่ต้นปี เพราะว่าพอเปิดปีมาปุ๊บ อย่างที่ปูบอกว่ามันเป็น The Bag เป็นหัวหน้าทีม เป็น manager นะคะ มันก็จะมีงานเยอะงานเข้าตลอดเวลา แล้วก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกถึงความเหนื่อยล้ามากๆนะคะ มีความรู้สึกว่าเราจะต้องสู้คนเดียว ทำอะไรด้วยตัวคนเดียวตลอด มีเพื่อนร่วมทีม มีเพื่อนร่วมงานก็เหมือนไม่มี มีลูกน้องก็เหมือนไม่มีนะคะ เป็นภาวะของการที่เราจะต้อง ลุยเดี่ยว แล้วก็ฝ่าฟันอะไรไปได้ด้วยตัวเอง หลายคนโดน lay off กระทันหันนะคะ หลายคนโดนขโมยผลงาน โดนทาว่าร้ายในที่ทำงานนะคะ โดนใส่ความ โดนขโมยผลงานเนาะ มันทำให้คุณมีความรู้สึกถึงการที่บรรยากาศของการไม่เป็นมิตรเลยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกถึงการที่ปวดหัว ปวดจิตปวดใจ แล้วก็อยากที่จะแบบ ลาออกจากงานที่นี่ไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าอยู่ที่อื่นมันน่าจะมีความสบายอกความสบายใจมากกว่านี้ อยู่ที่นี่มันเต็มไปด้วยความหลอกลวงนะคะ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง มีความ รู้สึกถึงการที่โดนขโมยผลงาน สร้างผลงานมาแทบตาย แต่สุดท้ายคนอื่นเอาไปดื้อๆนะคะ มันเลยมีความทุกข์ ค่อนข้างเยอะอะนะคะ มีความทุกข์ใจ มีความเครียดค่อนข้างเยอะ ก็เลยแบบคิดว่า ถ้าไม่ไหวจริงๆ คุณก็จะลาออกจากที่นี่นะคะ ไปทำงานที่อื่น ซึ่งเดือนที่เหมาะกับการลาออกที่สุดคือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วคุณก็จะได้งานใหม่ที่ค่อนข้างที่จะตรงใจตรงกับความสามารถของคุณ หลายคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนแผนกไปเลยนะคะ ไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าด้วยความเก่งของคุณมันก็จะผ่านไปได้เนาะ หลายคนอาจจะทำเรื่องขอย้ายไปที่ไหนก็ได้สักที่นะคะ แต่ว่ามันจะไม่อยู่ที่เดิมแน่นอน เพราะคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วนะคะ ปัญหามันมีแบบคาราคาซังเข้ามาเยอะ แล้วก็เป็นภาวะของการที่เราอยู่ตรงนี้เราก็ไม่มีความสุขนะคะ มีลักษณะของการที่แบบถือดาบปกป้องตัวเองตลอดเวลานะคะ มีคนพร้อมที่จะแบบว่าแทงข้างหลังเราอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ลาออก ถ้าลาออกไม่ได้ก็ขอเปลี่ยน ย้ายสถานที่ทำงานละกันนะคะ แล้วมันก็มีแนวโน้มได้อย่างที่คุณต้องการด้วยนะ ปีนี้ยังเป็นปีหนึ่งที่ค่อนข้างเหนื่อยในเรื่องของงานนะคะ แต่ว่า ถ้ามีความอดทนสักหน่อยผมมองว่าอย่างนี้ <laughs> ชาวราศีพิจิกบอกจะให้อดทนอะไรอีกเนาะ อดทนมาเยอะแล้วนะคะ ไพ่บอกว่าอดทนอีกนะคะ อดทนอีกนิดนึง ปีนี้ก็จะเป็นปีหนึ่งที่ปูมองว่าผู้ใหญ่เขาก็จะเห็นความ เขาเรียกว่าเขาจะเห็นปัญหาเห็นความสามารถ แล้วเขาก็จะเหมือนตาสว่าง แล้วก็เข้าอกเข้าใจพร้อมสนับสนุนคุณให้เติบโตไปได้อะค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณคนไหนที่ทำงานเอกชน ไม่ใช่ค่ะ ทำงานของตัวเองนะคะ ที่เป็นแบบธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ปีนี้ให้ระวังในเรื่องของสัญญานะคะ ในเรื่องของลูกน้อง ลูกน้องอาจจะมีการที่แบบเปลี่ยนงานบ่อย หรือแบบเข้ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกไป หรือสร้างเรื่องสร้างราวไว้ให้เราปวดหัวเยอะ เพราะฉะนั้นจะรับใครเนี่ยให้เช็คประวัติของเขาดูให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่ามีมากๆว่าลูกน้องบริวารที่เรารับเข้ามาเนี่ยจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้กับเรานะคะ แล้วเรื่องของการเงินล่ะ การเงินได้10ถ้วย Wheel of Fortune 6ถ้วย King of Cups 2เหรียญนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินปูมองว่าปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่ใช้จ่ายรายจ่ายเพื่อครอบครัวค่อนข้างเยอะนะคะ หลายคนอาจจะใช้จ่ายกับลูก หลายคนใช้จ่ายกับกิจการ ใช้จ่ายกับบ้านนะคะ เป็นหลัก การเงินปีนี้มีเข้ามาแล้วก็มีออกไป เป็นรายจ่ายที่มันจำเป็นจะต้องจ่าย มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกเครียดแล้วก็กดดันในเรื่องของการเงินพอสมควร แต่ปีนี้นะคะมันจะเป็นจังหวะดีๆ จังหวะหนึ่งของชาวราศีพิจิกที่จะมีงานนอกเข้ามาทำให้การเงินนี้มันแบบคล่องตัวได้ง่ายมากขึ้นนะคะ มันก็จะมีความสบายอกความสบายใจ มีการอยากกินก็ได้กิน อยากได้ไปเที่ยวก็ได้ไปเที่ยว ปีนี้คุณจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณจะทำเพื่อครอบครัวนะคะ เพื่อลูก เพื่อสามี เพื่อภรรยา เพื่อคุณพ่อคุณแม่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นแล้วพอได้เงินมาคุณก็อยากเปย์พวกเขานะคะ อยากทำบ้านใหม่ให้มันสวยๆ อยากซื้อรถ อยากที่จะพาเขาไปเที่ยวไปกินไปอยู่ดีกินดีอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ แต่ถามว่าการเงินมีปัญหาไหม ปูว่าการเงินมันผ่านไปได้สบายๆนะ เพราะว่ามัน มีรายรับหลายทางเนาะแต่ว่ามันก็จะเป็นก้อนเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ก้อนใหญ่ แล้วก็เป็นปีของการที่ <laughs> ตามภาษาชาวราศีพิจิกอะค่ะนะคะ ก็ไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่ามัธยัสถ์หรือว่าเป็นคนแบบ ตระหนี่อะไรมากนะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนใจกว้าง แล้วก็เป็นคนที่พร้อมใจที่จะจ่ายอะค่ะ ยินดีที่จะจ่ายเพื่อคนในครอบครัวให้มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของปัญหานะคะ มันจะมีปัญหาในเรื่องของการไปโรงพยาบาล รายจ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพขึ้นมาค่อนข้างเยอะไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังผ่านไปได้อยู่ หรือบางคนที่มีปัญหาเรื่องเงินมากๆนะ อย่างที่ปูบอกว่าก็ลอง เขาเรียกว่ามันก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนคุ้มครองค่ะ มีคน support ให้ความช่วยเหลือให้คุณผ่านจุดนั้นปัญหาตรงนั้นเนี่ยผ่านไปได้นะคะ มันจะไม่ใช่ปัญหาที่แบบว่าไม่มีทางออกเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ย ชาวราศีพิจิกในปีนี้ก็จะเป็นปีอะไรที่ผ่านไปได้แบบสบายๆนะคะ แต่ไม่มีตังเก็บ <laughs> ต้องใช้คำนี้ไม่มีตังเก็บนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้จ่ายก็เก่งอยู่เหมือนกัน แต่มันก็เป็นการแบบซื้อความสุขให้กับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ในเรื่องของความรัก ได้ King of Swords ได้ The Lover ได้ไพ่5ถ้วย 1ถ้วย The Devil มีใครสักคนหนึ่งนะคะ ไพ่ดีมากๆสำหรับคนที่จบความสัมพันธ์จากใครบางคนไปแล้วยังแบบไม่ move on เนาะ ไพ่บอกว่าปีนี้ของคุณคุณจะมีการ move on แล้วนะคะ คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ ได้เจอกับใครสักคนที่มีความหลงใหล มีความคลั่งไคล้กันมากนะคะ Heart to Heart Conversation Religious Factor It's safe for you to love นะคะ ใช่ มันจะเป็นลักษณะของการที่ว่า คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ เจอกับใครบางคนที่ทำให้หัวใจของคุณสั่นและรัวอีกครั้งหนึ่ง เป็นความรัก เป็นความโรแมนติก เป็นความที่แบบถวิลหามานานนะคะ แต่ว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ย ปูก็อยากให้คุณแบบลดความคาดหวังมาหน่อย เพราะว่าเขาเป็นได้ไพ่ King of Swords เข้ามา ราชาถือดาบจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติก แล้วก็เป็นคนที่ใช้เหตุผลมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าเขาก็จะอยู่ข้างเรานี่แหละ มา เขาเรียกว่าเขาก็จะอยู่ข้างเรามาเติมเต็ม มาทำให้เรา มีความรักมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่า มันก็จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆ คุณนึกออกไหม มันก็จะเป็นความรักความสุขในลักษณะของการที่ตอนที่จีบกันใหม่ๆ มันก็หวานดี แต่พอคบกันไปนานมากๆเนี่ย มันก็จะเป็นความรักที่ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติก แล้วมันก็อาจจะทำให้คุณมีความแบบ รู้สึกถึงความเหงาได้ เพราะว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่บ้างาน แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการแบบ ความรับผิดชอบของตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่ถามว่าเขาจริงใจกับเราไหม ในไพ่บอกว่าจริงใจนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ รักเราแหละ แต่ว่าด้วยบุคลิกของเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเหงาเท่านั้นเอง นะคะ แล้วก็คุณก็จะได้ไพ่ It is safe for you to love นะคะ มันก็เหมาะกับคนที่ จมปลัก อยู่กับใครบางคนอยู่นะคะ ไม่ยอม move on เนาะ ไพ่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาเข้ามา การได้ไพ่ใบนี้เขาอาจจะมีตำหนิอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ ให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณอยากได้ความรักที่โรแมนติก แต่คนที่คราวนี้เขาเข้ามาเขาค่อนข้างที่จะไม่โรแมนติก แต่เขามีความจริงใจให้คุณนะคะ คุณก็เลยจะตั้งแง่กับเขาไว้ก่อน เพราะฉะนั้นพอได้ It is safe for you to love เข้ามาเนี่ย ไพ่มันก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปตั้งแง่ขนาดนั้นนะคะ ความรักมันดีแหละ เพียงแต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันอาจจะทำให้คุณแบบเจอคนไม่ดีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปแบบ ตัดสินใครหรือไปตั้งแง่กับใครนะคะ ลองเปิดใจคุยกันกับเขาดูก่อน ใน Heart to Heart Conversation นะคะ มีอะไรอย่าคิดไปเองเนาะ คุยกันก่อนนะคะ เปิดอกเปิดใจคุยกัน เพราะว่าปีนี้จะเป็นปีหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะคิดเยอะพอสมควรนะคะ คิดเยอะคิดมาก วิตกกังวลนะคะ เหมือนกับไม่แน่ใจว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไพ่บอกว่าเขารักเรานะคะ เขารักเรามาก แล้วก็เพียงแต่ว่าการแสดงออกของเขาเนี่ยอาจจะไม่เก่งในเรื่องของการแสดงออก การแสดงออกที่ไม่ชัดเจน หรือการที่ทำให้เรารู้สึกถึงความว้าเหวอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งไปคิดมาก ให้เปิดใจคุยกันกับเขาก่อนนะคะ ในไพ่ religious factor เข้ามา มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบเป็นปัญหาต่อกันอยู่นะคะ มันอาจจะหมายถึงศาสนาความเชื่อไลฟ์สไตล์หรือความต้องการของแต่ละคนนะคะ detail เล็กๆน้อยๆที่มันไม่เหมือนกันเนาะ มันก็เลยทำให้แบบเป็นปัญหาในเรื่องของศาสนานะคะ แต่ปูมองว่าจริงๆแล้วอะทุกปัญหานะคะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของการนอกใจ ไม่ใช่เรื่องของการทำร้ายร่างกาย หรือเรื่องของการที่แบบเอาเปรียบอะไรกันเนี่ย ลองเปิดใจคุยกันดูนะคะ มันก็จะมีความแบบเข้าอกเข้าใจมากขึ้น เห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของเขามากขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้คุณแบบเจอความรักที่สดใส เจอความรักที่ดีนะคะ อาจจะไม่โรแมนติกเหมือน 3 เดือนแรก แต่มันก็จะเป็นแบบพื้นที่ปลอดภัยให้กับคุณนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีชื่อเสียง อาจจะดึงดูดคุณ ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่มันเป็นอะไรที่มันแบบหวือหวามากนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย มันอาจจะเฉยชา หรืออาจจะเกิดจากการที่งานเขาเยอะ งานเขายุ่ง หรือเขามีภาระความรับผิดชอบ มันเลยอาจจะทำให้คุณแบบมีความรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันสั่นคลอนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขารักเราต่อไปหรือเปล่า หรือว่าเขาเบื่อเราแล้ว มันจะมีความน้อยอกน้อยใจตลอดเวลานะคะ สำหรับในเรื่องของความรักเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันอีกทีในเรื่องในความรักในเรื่องของไตรมาส ในไตรมาสแล้วก็ดวงรายเดือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับชาวราศีพิจิกก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ